ถ้าคุณอยากให้สาวๆหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ ต้องคันนี้เท่านั้น นี่คือสุดยอดรถเบนซ์ C-Class ที่ขายดีที่สุดในยุคปี 2012 และคันนี้ก็ได้สีขาวและตัว AMG ด้วย มาดูกันนะครับว่ามันจะสวยงามมันจะเท่ขนาดไหน สาวๆถึงหลงไหลคลั่งไคล้ในเสน่ห์ของมัน อันดับแรกเอาไปเลยครับสีขาว ถือว่าเทรนด์นิยมยอดนิยมระดับโลกเลย ถ้าใครเป็นเจ้าของเนี่ยบอกเลยครับว่าเพลาแน่นอน ในส่วนของ part รอบคันก็จะเป็นชุดแต่ง AMG จากโรงงานทั้งคันเลย และคันนี้ก็เป็นรถนำเข้า 32 จากเยอรมันนะครับ ต้นตำรับเยอรมันเลย คนไหนที่ชอบของดีจากเยอรมันต้องรุ่นนี้เท่านั้นท่านผู้ชม นั่นก็คือ C180 Cgi Saloon เองด้านท้ายก็จะเป็นไฟ LED เพราะว่าเป็นตัว facelift แล้ว เป็นไฟ LED เต็มระบบที่มีความสวยงามมากนี่ครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อ AMG จากโรงงานเลย เป็น 5 ก้านคู่ ปัดหน้าเงาสวยๆเท่ๆแบบนี้ทีนี้ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นหลังคาแก้วเห็นไหม Panoramic Glass Roof มันหล่อมันเท่มันมีเสน่ห์ตรงนี้เลยท่านผู้ชมทีนี้เราจะมาดูภายในของเขาว่า มันหล่อมันเท่ขนาดไหนสาวๆถึงนิยมกันในยุคนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่แผงข้างก็ trim ก็จะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็เบาะไฟฟ้า memory 3 จุด ครบหมดเลย ไฟฟ้ารอบคันเลยทีนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน AMG ก็จะมีการประดับด้วยโครเมียมอย่างเท่เลย แล้วก็พวงมาลัยก็จะมี paddle shift เกียร์บวกลบซ้ายขวา สามารถที่จะเล่นเกียร์ได้ตรงนี้ครับส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์7 speed เห็นไหมฮะอยู่ตรงคอนโซลกลาง อยู่ตรงนี้เลย ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ขับขี่มันเร้าใจมาก เพราะว่ามีในส่วนของ 3 โหมดขับขี่นั่นก็คือ Sport Eco Manual นั่นเอง นี่ครับ นี่ตรงนี้ฮะ การตกแต่งภายในก็คือเน้นความสปอร์ต และก็ความหรูหรา Luxury ในสไตล์ของรถ Mercedes-Benz และก็ด้านหลังเนี่ยก็จะสามารถที่จะนั่งได้สบายๆ 4 คนสบายๆ 5 คนอึดอัดไปนิดนึง ถ้าบ้านไหนมีสมาชิกในครอบครัว 5 คนเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น E-Class มากกว่า C-Class นี่จะเหมาะกับครอบครัวที่มี 4 คน การตกแต่งภายในก็จะเน้นความหรูหราเห็นไหมครับเป็นเบาะที่เป็นเบาะสีน้ำตาล ภายนอกสีขาวภายในสีน้ำตาล ก็เน้นความ luxury ทีนี้เราจะไปดูส่วนของขุมพลัง ตัวนี้จะเป็น เบนซิน 1,600 ซีหรือว่า เบนซินเทอร์โบนั่นเองเห็นไหมเป็นเครื่อง ใหม่ เป็นมาตรฐานยูโร 6 แล้ว ความจุ 1.6 ลิตร แรงม้าก็ประมาณ 150 แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดก็ประมาณ 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย โดยเฉลี่ยนะในเมืองเนี่ย 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งทางไกลก็ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าเครื่องยนต์ 1,600 นี่ก็เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ถือว่าเป็นจุดขายของเขา และคันนี้เป็นรถมือ 2 เราก็มาดูสภาพภายในห้องเครื่องยนต์ก็ถือว่าสีเดิมตะเข็บเดิมโรงงาน ในส่วนของเบ้าโช้คก็เดิม แล้วก็ห้องเครื่องก็แห้งสะอาด แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ดูแลดีในระดับผ่านมาตรฐาน ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตะกล้องนิดนึง ก็ยังเป็นเบ้าโช้คเดิมอยู่ สีขาวแล้วก็ตะเข็บ ก็ยังอยู่ครบ ครับ ซับในตรงนี้ไม่ได้แกะเลย ให้ดูในส่วนของหม้อพักน้ำก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ พวกคานหน้าก็เดิม โอเคครับประมาณนี้สำหรับรถ Mercedes-Benz C180 CGI Saloon หรือว่า 4 ประตูที่เป็น C Class นั่นเอง นี่แหละครับคือความสปอร์ตคือความเท่ความมีเสน่ห์ของมัน ถ้าหากว่าวันนี้นะ คุณเป็นสาวๆเนี่ย ถ้าเอาไปขับเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้คุณนั้นพราวเสน่ห์มีความสาวมีความสวยขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าหนุ่มๆก็จะทำให้ดูหล่อดูเท่มีเสน่ห์สาวหลงนั่นเอง และสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้ว่ารถเบนซ์คันนี้นะ จะขายราคาเท่าไหร่ และจะทำอะไร ขั้นตอนต่อไป ผมก็อยากจะให้ติดตามในช่อง Benz VIP เพราะว่า Benz VIP ของเราเนี่ยเป็นเบนซ์ที่การันตีมากที่สุดในย่านรามอินทราซึ่งเราจะมีมาตรฐานในการการันตีสูงสุดเหนือจากที่อื่นนั่นก็คือ การันตี 3 ปีฟรีค่าซ่อมย้ำให้ท่านผู้ชมการันตี 3 ปีฟรีค่าซ่อม ถ้าคุณนะอยากจะขับรถเบนซ์ที่สบายใจ ไม่ได้จ่ายค่าซ่อมในช่วง 3 ปีคล้ายๆกับรถใหม่แล้วก็อย่าพลาดชมในช่อง Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา